การเลือกพันธุ์ปลากัดที่สวยที่สุดมักขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล แต่สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากมีความสวยงามโดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีดังนี้ครับ ปลากัด Rose Tail เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Half Moon เพื่อให้มีความอลังการยิ่งขึ้น จุดเด่น หางมีก้านครีบที่แตกแขนงมากกว่าปกติ ทำให้ขอบหางดูซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ คล้ายกับกลีบดอกกุหลาบ เสน่ห์ เวลาว่ายน้ำ ครีบทรงใหญ่จะพลิ้วไหวอย่างนุ่มนวลและดูหรูหรามาก ปลากัดกาแล็กซี่ กลุ่มย่อยของปลากัดแฟนซีที่เน้นความวิบวับเหมือนดวงดาว จุดเด่น มีการกระจายของเกล็ดสีแวววาว Iridescent Scales แต้มอยู่บนตัวปลาที่มีสีสันหลากหลาย ลักษณะ นิยมมากในกลุ่มสี Nemo Galaxy ซึ่งเป็นส้ม แดง ดำ และจุดแวววาว ซึ่งดูเหมือนงานศิลปะที่มีชีวิต ปลากัดยักษ์ สำหรับผู้ที่ชอบความสวยงามที่มาพร้อมกับขนาดตัวที่โดดเด่น จุดเด่น มีขนาดตัวใหญ่กว่าปลากัดปกติ สองถึงสาม เท่า แต่ยังคงความสวยงามของสีสัน และทรงครีบแบบ Half Moon หรือปลากัด ปลากัดสองหาง เป็นสายพันธุ์ที่มีความสวยงามแปลกตาและหาได้ยากกว่าปลากัดทั่วไป เนื่องจากลักษณะทางพันธุกรรม จุดเด่น ครีบหางจะแยกออกเป็นสองแฉกตั้งแต่โคนหาง ทำให้ดูเหมือนมีสองหางในตัวเดียว ลำตัวมักจะสั้นกว่าปกติ ทำให้ดูน่ารักและสมส่วนเมื่อแผ่ครีบ ปลากัดสีม่วง สีม่วงถือเป็นสีที่หายากที่สุดในโลกของปลากัด และเป็นที่ต้องการอย่างสูงในปี สองพันยี่สิบหก ความพิเศษ การเพาะพันธุ์ให้ได้สีม่วงบริสุทธิ์หรือ Solid Purple นั้นยากมาก ส่วนใหญ่จะเป็นม่วงอมน้ำเงิน หรือม่วงอมแดง มูลค่า ปลากัดที่มีสีม่วงชัดเจนและสดใส มักมีราคาถึงหลักพันหรือหลักหมื่นบาทในงานประมูลระดับสากล ปลากัด Copper Fancy เทรนด์ใหม่มาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่เน้นความวาววับของเกล็ดโลหะ จุดเด่น มีสีพื้นเป็นทองแดงหรือ copper ที่มีความมันวาวสูง สะท้อนแสงได้ดีกว่าเกล็ดปกติ มักผสมผสานกับลวดลายแฟนซี เช่น แดง ขาว หรือดำ ปลากัดมังกร จุดเด่น มีเกล็ดหนาและแข็ง ดูคล้ายชุดเกราะของมังกร สีเกล็ดมักเป็นสีขาวทึบ หรือเงินเมทัลลิก ตัดกับสีครีบที่สดใส เช่น แดง หรือ Red Dragon หรือเหลือง หรือ Yellow Dragon ข้อควรระวัง นักเลี้ยงควรเลือกปลาที่เกล็ดไม่หนาจนเกินไปจนปิดตา หรือ Diamond Eye ซึ่งเป็นลักษณะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ปลากัด E R Spis หนึ่งในปลากัดชนิดใหม่ของโลกที่เพิ่งได้รับการยืนยัน และเริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มนักสะสมในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก